CaptainCards สวัสดีครับพี่นุ๊กครับผม
สวัสดีครับพี่ปินครับ
ครับผมวันนี้เราอยู่กับ deck battle ครับผมแล้วก็เอาโปเกมอนจาก Compact Deck มาทำเป็น deck ให้ทุกคนดูกันว่ามันไปต่อได้ยังไงแน
อ่า อ่าโอเคครับ
่ครับผม ซึ่งวันนี้พี่นุ๊กเอา deck นี้มาฝากนะครับผม
ปิกซี่
พิกซี่นี
น้อ่งน่ารัก
น้องน่ารักครับผมน้องมากับความสามารถที่ทำให้โปเกมอนที่มีพลังจิตหนีฟรีได้ด้วย
เน้นพลิ้ว
เน้นเพลวเน้นเพลว
พี่ปินก็เลยเอาลูเกียมาสู้ด้วยเลย
อ่ะ
ตัวเบิ่มๆไปเลย
ได้เลย
โอเคครับ
ไม่มีปัญหาเลยครับผม
ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปพวกเราจะได้ไม่หายไปจากฟีดของทุกคนนะครับ ฝาก
ครับผม
การ battle จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ดูเลย เลือกผู้เล่นเริ่มก่อนเริ่มหลังครับมีหัวกระหาง
ผมเอาหัวเหมือนเดิมเมื่อกี้ ออกหาง
เรียบร้อย
กำลังจะบอกว่าเมื่อกี้ผมเลือกผมได้เริ่มก่อน เกมที่เล่นกับพีเอสที่แล้ว
<laughs> พี่นุกเลือกเริ่มก่อนเลยครับ เริ่ม battle ปิ๊ปปี้
ลูเกีย
ครับผมเข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ ใช้ บัตร battle VP เลือกเป็นปิ๊ปปี้กับปิ๊ปปี้ครับ ลงปิ๊ปปี้จากบนมือครับ ดังนั้นใช้ความสามารถครับผมปาร์ตี้ชมจันทร์ใช้ได้หนึ่งครั้งถ้าอยู่ตำแหน่งต่อสู้ครับผมเอาพลังงานพลังจิตมาติดที่ปิ๊ปปี้บน bench ของเราได้เลยตัวละ1ใบนี่เลย1
ไม่เจอนานนะทีนี้
ใช่แล้วนุกเล่นต่อเลยครับผมรถเข็นสับเปลี่ยนครับ เลื่อนโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ที่เป็นพื้นฐานลงมาเอาปิ๊ปปี้ขึ้นไปที่ตำแหน่งต่อสู้แทนครับแล้วใช้ความสามารถเลยปาร์ตี้ชมจันทร์เลือกพลังงานออกมา1 2 3ใบครับ
เริ่มรู้สึกดีแล้วที่เริ่มหลัง
ว่า
<laughs> ถ้าเริ่มก่อนน่าจะตาย
<laughs> นี่ครับ ติดพลังงานจากมือให้กับน้องปิ๊ปปี้ครับผมและผ่าน turn เลย
turn <laughs> แรกจี้กี่ใบ2 4 6 7เข้า
7ใบ
turn พี่วินจกการ์ด1ใบ
ครับผม
ใช้ Nest Ball เลยครับ
ได้เลยครับ
นำโปเกมอนพื้นฐานจากในสำรับ1ตัวลง bench เลยครับ
ได้เลยครับ
เรามันคนไม่มี VIP อย่างใครเขา ลงลูเกียเลยครับ
<laughs> ได้เลยครับ
เพราะตัวหน้าไม่น่ารอด เดี๋ยวค่อยตัดนะครับ
<laughs> ได้เลยครับ
พี่วินใช้การ์ด support เลยครับศาสตราจารย์เบนเน็ตครับ
โอเค
เลือกการ์ดจากใน deck 2ใบลงกองทิ้งได้เลย
ได้เลยครับ
การ์ดที่วินเลือก2ใบจะเป็น RKO 2ตัวเลย
ได้เลย
เล่น turn หน้าแล้ว turn นี้ไม่เล่นแล้ว ติดพลังงานให้ลูเกียครับ
ครับ
โจมตีเลยครับโดยท่าอ่านที่ทางลมทิ้งการ์ดไปมือ1ใบจั่ว3ใบทิ้งเคเบิลซิตี้เลยครับ
ครับ ครับ โอ้ไม่ใช้ด้วย
จั่ว3ไม่ใช้เดี๋ยวพี่ใช้ได้แล้วผมใช้ไม่ได้อยู่แล้ว จบ turn เลยครับ
<laughs> เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบปิ๊ปปี้ครับผมปาร์ตี้ชมจันทร์เลือกพลังงานจิตพื้นฐานมาติดที่ปิ๊ปปี้บนบอร์ดครับ
ครับ
นี่ ยังไงก็ต้องหนีนุกผู้ตัดสินเลยครับ
แล้วผมจะจั่วมาทำไมครับ
นุกใช้การ์ดสับเปลี่ยนโปเกมอนครับผมนำโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ลงมา
<laughs>
เอาโปเกมอนตำแหน่ง bench ขึ้นไป
ครับ
หลังจากนั้นครับผมปาร์ตี้ชมจันทร์ครับนุกติดที่อ่ะนี่2ตัวพอเพราะหมดแล้ว
หมดเลย มันก็ต้องหมดกันบ้าง
<laughs> หมดแล้ว โจมตีเลยครับผม Wonder Storm 20 คูณครับผมพลังจิตบนกระดานฝ่ายเราครับผมตอนนี้มีตัวละ3ครับ3 4 12 12คูณ2
12
240 damage ครับนี่แน่
โอ้โห240 damage ลูกเกียร์หมดสภาพ
เจอการรางวัล2ใบครับ
ผมเอาลูกเกียร์ขึ้นไปครับขอเธอผมจกการ์ดหนึ่งใบ
ครับผม
วิวัฒนาการก่อนเลยครับ
ได้เลยครับ
จากนั้นใช้ Capture Aroma
ได้เลยครับ
ทอยเหรียญ1ครั้งครับถ้าออกคู่จะได้ร่างวิวัฒนาการ ถ้าออกก้อยได้ร่างพื้นฐานสาธุ อย่าคู่อย่าออกคู่ ไปไหนแล้วอย่าออกคู่นะลูก
เดี๋ยวไม่มีตัวตีนะลูกนะ เรียบร้อยของดี
เกมที่ถูกต้องออกขี้ได้ร่างพื้นฐานครับ
ครับ
ตัวที่ผมออกมาก็คือ Neoland
<laughs>
ความสามารถครับลูมินัสชายครับ
ครับ
เมื่อการ์ดใบนี้จะลงจากมือลง bench นะครับค้นหาการ์ด
ครับ
support หนึ่งใบขึ้นมือหาเป็นงานวิจัยศาสตราจารย์
โอ้โห
ติดพลังงานนี่
ได้เลยครับ
ลูเกียร์เลยครับใช้งานวิจัยเลย
โอ้
ทิ้งการ์ดบนมือครับ
โอเค
จั่ว7ใบปิ๊ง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 
ไม่ค่อยดี
กด star เลยครับ
<laughs> ครับผม
บอกว่าดาวรวมพลนำโปเกมอนไร้สี2ตัวจากในกองทิ้งลง
ครับ
bench ได้เลยเอาไปอาร์เคโอ2ตัวครับ
โอเค ได้เลย
จากนั้นกดความสามารถครับเทอร์โบยุคหิน
ได้เลยครับ
นำพลังงานพิเศษ2ใบจากในสำรับมาแปะที่โปเกมอน1ตัว
ครับ ได้เลย
ติดเป็น Gift Energy กับ V-Guard Energy ให้ลูเกียครับ
ได้เลยครับ
ติดเครื่องรางแห่งความกล้าให้ลูมิเนโอแลนบีครับแล้วก็ติด
โอ้โห
Gift Energy ให้กับ RKO ตัวนี้ครับ
ได้ครับ
ไม่กดความสามารถด้วย
โอเค
ไม่มีแล้ว
เอ้ย
<laughs> โจมตีเลยครับด้วยท่า
ครับ
Storm Drive ครับ
ครับ
220 damage ครับมีเทอร์เบิลเทอร์โบเหลือ200 damage
ครับผม200เลเมจปิ๊ปปี้หมดสภาพ
ผมได้1ไพรครับ
ครับผมเลือกปิ๊ปปี้ขึ้นไปก็เธอจบการ์ดครับ
ครับ
พี่นุกใช้ support เลยครับนันจโม
หมดแล้ว
โอ้ยไม่อยากให้เขากลับกองเลยแฮะ
ขอบคุณจริงๆครับ
แต่พี่นุกต้องทำอะไรไม่ได้
จั่ว5ใบครับ
จั่ว4ใบครับนุกใช้คริสตัลหมอกครับผม
ครับ
เลือกเป็นโปเกมอนพื้นฐานพลังจิตหรือว่าพลังงานพื้นฐานพลังจิตออกมาจากกองเลือกเป็น มิว EX แล้วก็ใช้ความสามารถของปิ๊ปปี้เลยครับผมปาร์ตี้ชมจันทร์ ลูกใช้รถเข็นสับเปลี่ยนครับผม
ครับ
เอาปิ๊ปปี้ลงมาเอาปิ๊ปปี้ขึ้นไปหลังจากนั้นพี่นุกวิวัฒนาการปิ๊ปปี้เป็นปิกซี่ EX ครับความสามารถครับผม Restart มือมี1ใบจั่วการ์ด2ใบ5 จั่ว1
ครับ
5จั่ว2ติดเครื่องรางแห่งความกล้าให้กับมิว EX ครับ คนด้วยความสามารถครับผมโซนพื้นผิวดวงจันทร์ตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่ครับพลังงานสำหรับหนีของโปเกมอนทุกตัวฝ่ายเราที่มีพลังงานพลังจิตติดอยู่จะหายไป
ครับ อ๋อนี่ฟรี
ครับเพราะฉะนั้นหนีฟรีหนีเลยลงมานี่ลูกให้พี่ใหญ่เป็นคนดูแลนี่ปิกซี่
เลือดเท่าไหร่อ่ะ
260 ครับ
โอ้โห ผมจะตียังไงให้ตายแพ้อะไรอ่ะ
ครับแพ้เหล็กครับ
โอ้โหไม่มีเหล็กสักตัว
<laughs> และโจมตีเลยครับผม Moon Wonder
ครับ
170 damage ครับผมเลือกพลังงานพลังจิตที่ติดอยู่กับโปเกมอนบนกระดานฝ่ายเราตามชอบย้ายไปติดกับโปเกมอนบนกระดานฝ่ายเราตามชอบครับผมก็คือย้ายพลังงานได้เลยพี่นุกย้ายพลังงานพลังจิตพื้นฐานจากปิปปีมานี่ครับผมย้ายจากตัวนี้มาหนึ่งอย่างนี้ มาให้มิวแล้วพี่นุกผ่าน turn เลย
เท่าไหร่นะครับ
ครับผม170ครับ
ผมไม่มีการ์ดไม่นับ
ไม่นับ EX
โดนเต็มๆ
โอเค
<laughs> จกการ์ดหนึ่งใบ
ได้เลย
เนื่องจากพี่ปิ้นมีไพ่มากกว่าครับ
ครับ
ความสามารถครับแสงสว่างแสงวาบอะไรแสงสว่างแสงวาบเอ่อล้นครับ
<laughs>
ทำให้โปเกมอนตัวนี้สามารถลงจากมือลงไปได้เลยถ้าเรามีไพ่มากกว่า
โอเค โอเค
ติดการ์ดพลังงานจากมือครับ Reversal Energy ให้เลนโทล่าครับ
ได้เลยครับ
ทิ้งไว้ก่อนตีเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยคิด
<laughs>
<laughs> จากนั้นใช้ Capture ลงมาครับ
ครับผม
ใช้เหรียญ
ให้แน่หัว
เอาหัวได้ร่างโว ได้ร่างโวออกมาเลยอาร์เคโอส
โอ้ยเก่งจัง
พี่ปิ้นอยากทิ้ง Hyper Ball น่ะ
ได้
แต่ถ้าพี่ปิ้นทิ้งพี่ปิ้นจะเสียอันนี้ ไม่อยากเสียอันนี้เลย แต่ ไม่ทำก็ไม่ได้ Hyper Ball แล้วครับทำใจ
ครับ ขอพลังงานสักปึ้ง
ทิ้งวังนารายณ์
โอ
ผมอยาก้เอาอันนี้ออกอ่ะ <laughs>
ยเลือดทั้ง220
หาโปเกมอนหนึ่งตัวครับคาบิกร
คาบิกรเพื่อนรัก
พลังงานเราเต็ม deck เลยกดใช้ได้แล้วความสามารถ <laughs> เทอร์โบยุขินกดก่อนครับเอ๊ะ
<laughs> ได้เลยครับ
deck เราไม่ได้ใส่ Therapy เหรอครับ
<laughs> นี่เปล่า
สองใบเลยนะเฮ้อได้แต่พูดว่าเฮ้อออกมาครับ Jet Energy กับ Double Turbo Energy
ได้เลยครับ
ให้คาบิกอนครับเอ๊ะ เราใส่ Therapy ไม่ใช่เหรอ ตัดเลยครับ
ได้เลยครับ
ใช้การ support ครับงานวิจัยของศาสตราจารย์
โอ้โหสุดเท่
มือหมดจวด7นี่คือสุดยอดความแข็งแกร่ง1 3 4ตีเลย
โอ้ย
200 damage นะได้แค่นี้แล้วครับผ่าน
ครับ ครับตอมได้220ลบ20 200
โอเคครับ
เที่ยวเทิร์นจั่ว
ทำอะไร
คันเบ็ดชั้นยอดนี่พี่นุกเก็บพลังงานกลับไปได้แล้วพี่นุกเก็บพลังงาน3ใบเลย พี่นุกหนีลงมาชึบ
หนีฟรี
หนีฟรีขอลงมาครับ
อย่าเอาไพ่เดียวมาตีผม
แล้วก็ปาร์ตี้ชมจันทร์ครับผมเลือกพลังงานพื้นฐานพลังจิตมาติดที่ปิปปี1ตัวที่อยู่บนเบนซ์ครับ
เพราะอันนี้เขาเป็นปิกซี่ละ
ถูกต้อง
เขาเลยติดไม่ได้
ได้เลยใช้ BVX ครับผม Restart มือมี2ใบตัวหนึ่งจึ๊บ นั่นจะโมครับ พี่นุกติดพลังงานจากมือครับผม Jet Energy
อะไรครับเนี่ย
ครับผมพาตัวเองขึ้นไปครับวิ
โอ้โห
ก็คือพี่นุกไม่ต้องใช้ปิปปี้ตัวที่มี HP น้อยตี พี่นุกเอามิว EX ขึ้นไปยืนยิ้มให้ครับผมพร้อมกับบอกว่า Genome Hack ครับผมโจมตีเลยใช้ท่าโจมตีของฝั่งตรงข้ามมาเป็นท่าของเราครับผม220 damage พี่ตีแรงกว่าอีกนะเนี่ย
หมดสภาพสิครับรอเลยครับ
ครับผมมีการรางวัล2ใบครับผม
ผมมี Gift Energy
โอเค
เมื่อกี้ผมมีมือ5ใบ
ครับ
บอกว่าถ้าโดน damage จากค่าโจมตีแล้วหมดสภาพ
ครับ
ต้องจั่วให้เป็น7ใบจั่ว2 ใบก่อนตึ๊บอ่ะแล้วตอนนี้ก็จะหมดสภาพ
โอเค ได้เลย บ๊ายบาย
ผมเอาคาบิกอนขึ้นไปครับ
ได้เลยครับ
เข้า turn จั่วการ์ด1ใบ
ได้เลย
ตามยังไงให้ทันครับ สิ่งเดียวที่จะทำให้นี่ออกไปบอร์ดได้
<laughs>
ก็คือพังทลายที่เราทิ้งลงไปยังไงล่ะ
ใช่แล้ว
capture ลงมาครับ
ได้เลยครับ ชึบแน
นั่นไง
่ ลูเกียสักตัวไหมครับพี่บิ้น
ออกหัว เฮ้ยแล้วดูเปิดใต้กองมาเนี่ยเจออย่างเงี้ย
<laughs> ก็มือมึงถูกยันลงไป
ผมติดเครื่องรางแห่งความกล้าให้คาบิกอนนี่
โอ้โหตัวใหญ่เหมือนกันแฮะ
200เบิ่มเบิ่ม แต่ผมมีใบที่3
เอ้ยน่าเกลียดน่าเกลียดจริง
อ่านขึ้นมานี่
โอ้ย
ได้ข่าวตัวนี้เก่งขึ้นมาเลย
ปิกซี่
สะเทือนใจผมตีเลยครับ
โอ้ย
ลมคลื่นกลนครอกครับ
ครับผม
180 damage ครับ มี double turbo อยู่เลยเหลือ 160 damage ครับปึ๊บแล้วก็หน้าตีท่านี้จะหลับ
ครับ โอเค
โอเคครับ
ครับผมพี่นุ๊กปิกซี่หมดสภาพครับผม
โอเคครับผมได้2ไพ่
ครับผมเลือกมิวขึ้นไปที่ตำแหน่งต่อสู้
ใช่ครับทีนี้ ในช่วงเช็คสถานะหลักครับด้วยความสามารถของท่าโจมตีผมต้องคอยเต่า2ครั้ง ให้ออกหัวทั้ง2ครั้งถ้าออกก้อยครั้งหนึ่งไม่ตื่น
โอเค
ไม่ตื่นไม่ต้องท้าแล้วอีกครั้งหนึ่งช่างมัน
เรียบร้อยไม่ตื่น <laughs> ครับผมก็เทิร์นจบการครับพี่นุ๊กลง มิวทู EX ครับนี่พระเอกเก่าตอนที่แล้ว ครับผม
ดีนะลูกเกียร์ตายไปแล้ว
นะครับผมเดี๋ยวพี่นุ๊กก็ใช้นี่ครับผม ป๊อปปี้ครับผม support ครับผมบอกว่าเลือกพลังงานพื้นฐาน2ใบครับผมจากโปเกมอนตัวหนึ่งย้ายไปที่ตัวหนึ่งครับ
ไม่ถูกต้อง อันนี้ไม่ถูกต้อง
พี่นุ๊กติดเครื่องรางยาครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เลือดเดี๋ยวนะพื้นฐานนะครับ
พื้นฐานนะพื้นฐาน
เลือดเท่าลูกเกียวเลยนะ
<laughs> พื้นฐานพื้นฐาน
โอ้โหเป็นร่างบูแล้ว
แน่นอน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 พี่นุ๊กนี่เลยครับผม ค่าหนีเป็นศูนย์อยู่แล้วครับมิวไม่ต้องมีปิ๊ปปี้ก็ได้พี่นุ๊กเอาปิ๊ปปี้ขึ้นไปครับ แล้วก็กดเลยปาร์ตี้ชมจันทร์ครับ
นี่คือยังเอาจี้อีก
เอาจี้มาใบหนึ่งก่อน
ลงไม่ได้นะครับหนีแล้ว
ครับผม โอ้แย่แล้วครับหนีไม่ได้แต่พี่นุ๊กมี
โอ้
ถ้าเป็นโปเกมอนครับผม
โอ้
นี่เลย
เลือดเท่าไหร่นะครับ
280ครับ
ลอสวีเปอร์ผมก็เอากลับเข้าไป
เรียบร้อย
โอ้ย
มี2พลังงานแล้วโจมตีได้แล้วกดมิว EX ครับผม Restart มือมี2ใบจั่วการ์ด1ใบครับ โจมตีเลยครับผม Photon Kinesis ครับผม10บวกครับผมพลังงานพลังจิตบนกระดานฝ่ายเราใบละ30ครับผมมี1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับผม
27
9 3 27 28ครับ280 damage โจมตีเลย
โอ้โหหมดสภาพครับ
ครับได้การรางวัลใบหนึ่งครับ
แล้วผมเอาอะไรไปน็อกเขาล่ะ
ไง
เอาเลโทล่าขึ้นไป
ครับ
ตีได้ตั้ง180
ครับผม
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ ผมอันนี้ตีได้แล้วเพราะผมไพ่มากกว่าแต่ถ้าผมตีผมก็โดนตีกลับหมดสภาพอยู่ดี
ใช่แล้ว
เดี๋ยวผมตี ปิกซี่ข้างหลังปีปีจี้หาย
เอ๊ะ ที่หาย
1 2 3 4 5 6 6 3 18 19เอ้าตายอยู่ดี
อ้าวตายอยู่ดี <laughs> เศร้าจัง
เพลงขึ้นเลยไม่มีทางไหนไม่ปวดร้าว
เศร้าจัง
รีมือมี Genome Hack
<laughs> มี restart
อ๋อ
หึ่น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 
ผม rest ball ก่อนครับ
โอเคได้เลยครับ
ดู deck ก่อนดู deck ก่อนเผื่อมีทางเลือกเอามาก๊อป Photon Kinesis ไม่มีจี้
<laughs> มี3ใบ
ได้นะ100 damage โอ้โห
<laughs>
สะเทือนใจไปหมดแล้ว
มีคำสั่งบอสมี
ไม่เอาครับ ไม่บอสด้วยไม่มีประโยชน์ละ
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวผมได้2ไพ่นี่หว่า
ใช่
คนเรามันต้องมีใจสู้ครับ
ใช่ครับ
เนลแลนเวีย <laughs> มีนัชชาย้
โอ
คำสั่งบอสเลยครับ
ได้เลยครับ
ไม่ตายมีเครื่องราง
ใช่ ถึงหนึ่ง <laughs> เคยยิ้มเขินไปหนึ่งที
เขิน
<laughs> แล้วคนหนีฟรีด้วยนะ
<laughs> ขำเป็นคนบ้าอันนี้คือแบบก็ได้
เอาได้
แกเขินไหนๆก็เสิร์ชมาแล้ว
ได้เลยครับได้เลย ได้เลยครับได้เลย
<laughs> แล้วก็โจมตีเลยครับด้วยความสามารถของด้วยท่าโจมตี
ครับ
ไวโว ครับ
ครับ
180 เมตรด้วยความสามารถของ Reversal Energy เนี่ยทำให้เขาได้เป็น3พลังงานสีอะไรก็ได้เพราะว่าผมมีไพ่มากกว่า
ครับ ครับ ครับ
โอเคครับ180 เมตรแล้วก็ตัวเองก็เจ็บ20ด้วยเจ็บเพิ่มไปเลยอ่ะ
อ่ะเอื้อปิ๊ปปี้หมดสภาพครับ
ผมได้1ไพ่
ครับผมก็เดินจั่วครับผม
ครับ
แล้ว อู้ติดพลังงานได้ ติดพลังงานสักหนึ่งทีครับผมแล้วก็โจมตีเลยครับผมด้วยท่า Genome Hack ครับผมใช้ท่าโจมตีของฝ่ายตรงข้ามมันเป็นท่าโจมตีของเราเองครับผม180 damage ครับผมตัวเราเจ็บ20อี
ก็คือไม่เอาตัวนั้นขึ้นมาตีผมด้วย
ไม่มันนับเลขยากที่เหนื่อย
โอเคครับหมดสภาพครับ
<laughs> โอเคครับผมด้วยการรางวัลใบสุดท้ายครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ ไง ครับผมและนี่ก็คือ deck Pixie EX ครับผมนี่ใส่ตั้ง1ใบเป็นไง โคตรเท่
ไม่เซอร์ไพรส์เท่าเจอมิวทูหรอก
<laughs> ก็คือ main engine ของเขาคือปิปปี้นั่นเองครับผมมากับท่าความสามารถปาร์ตี้ชมจันทร์ที่เรียกพลังงานได้เบิ่มๆเลยต้องบอกว่าในคลิปเราค่อนข้างจะดวงดีนิดนึง
ครับ ครับ ใช่ครับ2 turn จี้หมด deck กับพี่เอสคิดเอาแล้วกันน่ะ
<laughs> ครับผมแต่ก่อนครับผมด้วยความที่ปิปปี้เนี่ยเขา HP น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเสียพลังงานไปเรื่อยๆครับผมเราต้อง deck ปิปปี้แบบเก่าเนี่ยเราจะต้องรีตัวโปเกมอนพร้อมกับพลังงานกลับมาใช้เรื่อยๆ ทีนี้เนี่ยพอมีปิกซี่มาทำให้พลังงานไม่ถูกน็อกแล้วก็ถูกทิ้งไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ถูกเสียไปอย่างมากก็3ใบในการตีครั้งแรกนะแล้วก็เอามิวทูมาโจมตีเพิ่มด้วยได้ด้วย
การว่าตัวตีเขาเยอะมากเลยนะพี่นุ๊ก
มี ใช่ครับผม แล้วก็คือมี choice ให้เลือกเยอะมากเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นพอเป็นพิกซี่โปเกมอนทุกตัวบนบอร์ดเราจะหนีฟรีหมดเลยครับผมมีมิวไว้หา
อืม
item มิวทูเอาไว้โจมตีเป็นท่า damage แรง มีมิว EX เอาไว้ Genome Hack ได้ แถมเวลาถ้าเกิดเราชาร์จเสร็จแล้วครับเราพิกซี่ตีไปก่อนเนี่ยเราสามารถดึงพลังงานออกจากตัวปิปปีออกมาไว้ที่ตัวมิวทู EX แล้วก็มิว EX ที่มีเครื่องรางยักษ์เอ้ยไม่ใช่เครื่องรางยักษ์เครื่องรางแห่งความกล้าบวกเลือดอีก50ทำให้โปเกมอนพวกนี้ถูกน็อกยากมาก
เครื่องรางแห่งความกล้า เลือด28เลือดเท่าลูเกียผมเลยดีนะพี่นุ๊กไม่เล่นมิวทูแต่แรกลูเกียผมไม่ได้สนใจอะไรเลยกลัวไม่รู้เลยมันไฟฟ้า
แต่ว่า
ถ้าโดนตั้งแต่ต้นเกมก็น่าจะเหวออยู่
ใช่ครับผมอยากได้พลังงานก่อนครับเพราะรู้ว่าปิปปี้ทำได้เย้ครับผมครับผมมาดูที่
เย่
item ครับผม item ก็จะมีหลักๆเลยก็คือตัวบัตร Battle VIP นั่นเองนะครับผมมี 1 Hyper Ball เอาไว้หาโปเกมอนที่เป็นตัวโตอย่าง
ไฮเปอร์บอล
Pixie EX นะครับผม
ใช่ครับ
Heavy Speed Ball ครับผมมอนพื้นฐานเราแทบจะทั้ง deck เลยเผื่อติดไฮจะได้ออกมาได้
ครับ
ครับผมคริสตัลหมอกเรียกได้ทั้งมอนพื้นฐานทั้งพลังงานพลังจิต
ครับ
ครับผมมีสับเปลี่ยนการสับเปลี่ยนเยอะมากมี
5 7 7 ใบ
7 ใบนะครับผมเป็น3สลับ2รถเข็น2เชือกนะครับเอาไว้ให้ปิปปี้ชาร์จพลังงานนั่นเอง
ครับ
ครับผมสลับการ์ดพลังงาน ในกรณีที่สมมติว่าเรามีมิวทู turn แรก เราเรียกพลังงานออกมาเสร็จแล้วเราสลับการ์ดพลังงานจากปิปปี้ครับมาที่มิวทูติดพลังงานจากมืออีก1ใบแล้ววิ่งขึ้นไปโจมตีได้เลยใน turn แรก
ใช่ครับแบบงงๆไงครับ
ใช่ครับผมพี่นุ๊กเคยทำได้ครับ250 damage turn หลังเริ่มหลังมีอยู่นะครับผมแรกกว่ามิวพูดเลยนะครับผม
แล้วก็มีเครื่องรางมีคันเบ็ดที่เราต้องใช้คันเบ็ดเพราะว่า
ครับ
deck เราเป็น deck ตัวเล็กแล้วก็เสียพลังงานเยอะนั่นเองครับ
ใช่ครับผมมี Lost Sweeper ครับผมมี Lost Sweeper ผมไว้แก้ตามสถานการณ์ต่างๆได้นะ
ครับ
ทีนี้นะครับมาถึง slot support ครับผมเป็น3คู่ตัดสินเลยครับรีมือฝั่งตรงข้ามรัวๆครับเพราะเราจั่วมาแต่ item เราใช้แล้วก็หมดไปอยู่ดี
อ่านี่ไง
ครับผมนี่มีหน้าแปลกๆสาวฟูริโซเดะ สาวฟูริโซเดะครับผมสามารถเรียกโปเกมอนพื้นฐานออกมาแล้วให้ตัวเขาถ้าต้องการวิ่งไปที่ตำแหน่งต่อสู้ได้เลย
อ๋อ
ทำให้ปิ๊ปปี้วิ่งขึ้นมาชาร์จพลังงานได้เลย
อ๋อในกรณีที่ตัวเปิดเราไม่ใช่ปิ๊ปปี้เราสามารถใช้สาวฟูริโซเดะเอาเป็นปิ๊ปปี้ออกมาตัวหนึ่งแล้วดันขึ้นมากดความสามารถ
ใช่แล้ว ใช่เลยครับผมก็คือจะเป็นประหยัดสล็อตสลับไปได้อีกครับผม
โอ้ อ่าใบนี้ก็คือแบบไม่เห็นนานมาก
ใช่ครับผมมี1คำสั่งบอสครับผม2นันจโมแล้วก็1ป๊อปปี้นี
ป๊อปปี้ก็คือสลับการพลังงานนี่แหละ
่ ใช่ครับผมแต่ว่าใช้ได้ทีเดียวแล้วได้2ใบเลย
ใช่ครับแบบ ใช่ครับแบบที่โดนเมื่อกี้ครับ
ใช่ครับผม stadium ของเราเป็นโบทาวครับผมไว้ตั้งปิปปี้ตอนต้นเกม
ขอบคุณครับ ครับ
พลังงานเราลืมๆเลยครับผม13พลังงานพลังจิต3 7 Energy นี่
16พลังงานอ๋อ
ใช่ครับผมเกือบครึ่ง deck
แล้วเจเอเนจีก็เหมือนเป็นสับเปลี่ยนแหละเพราะว่าเจ้าปิ๊ปปี้เขาใช้เป็น3พลังงานใส
ใช่ครับผม ถูกต้องครับผมในกรณีที่ไม่มีพิกซี่ครับสามารถถอด Jet Energy ไปเพื่อเป็น cost เพื่อให้ได้ด้วยเพราะว่าเราได้3พลังงานออกมาแต่ว่าเราเสียพลังงานจิตเดียวลงไปในกองทิ้ง
อืม
เราเล่นแบบนั้นก็ได้ ครับผมนี่ก็ประมาณนี้ครับผมกับเจ้า Pixie X ที่ทำให้ปิปปี้ดูแข็งแกร่งไปกว่าเดิมอีก
ครับ
ครับผมรวมถึงเจ้ามิวทูครับผมที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนในทีมเห็นรู้สึกว่าชาร์จพลังงานช้า
อ่าใช่
เป็นไง เร็วทันใจปิปปี้
แต่ตอนเล่นกับ PS ในที PS ตั้ง 4 ตัวเลยนะครับ
ครับก็คือเขาต้องตั้ง4ตัวครับเราต้องวิวัฒนาการอาจจะยากสักนิดนึงนี่มอนพื้นฐานออกมาแล้วแค่สลับขึ้นมาเอง
ใช่ครับนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของเจ้าปิปปี้ปิกซี่ที่มีมิวทูเพิ่มเข้ามาด้วย
ใช่ครับ
กลายว่า 2 ตัวจาก compact deck กลายเป็น1 deck เดียว
ใช่ครับ
แล้วดูรุนแรงเลยผมว่า
ใช่ครับเก่งมาก
ใช่ครับ
ครับผมครับผมประมาณนี้ครับผมกับเจ้า Pixie X ครับผมใครอยากดูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลยครับผม
ครับ
วันนี้พี่นุกกับพี่ปิ๊นลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยใครอยากเริ่มเล่นการ์ดมาหาพวกเราได้เลยที่ The Hub Zeer rangsit ชั้น 2 นะครับผมอย่าลืมดูวิดีโอเก่าๆของพวกเราก็ได้นะอยากได้ decklist อะไรไปดูได้เลย